เอา
ไม่เดิน ช่วยพี่เขาเดินอัดเลยต้องเดินอัดช่วยพี่เขา
ต่อยแรงไหมต่อยแรง
เป็นชุดดิต่อยแรงๆให้เขาต้านเขาหมดเขาเหนื่อยเขาหมดเขาจะได้ฮึดขึ้นมาก๊อกสองก๊อกสามมา เออ ต่อยแรงโต้แรงๆ ต่อยเป็นชุดเป็นชุด ถ้าทำตามเสว่าถูกวิธีมันจะต่อยเข้า
ต่อยต่อยแล้วหมัดใหม่ ได้หมัด
ถ้าช่วยกันต้องเดินเดินบทเดินอะไรให้มีพลังอย่าผ่อนให้อย่าผ่อนให้ถ้าผ่อนให้คือฆ่าฆ่าฆ่าเขาฆ่าคู่ชกฆ่าฆ่า คู่ซ้อมนะก็คือไม่มีแรงเออเดินอัด
ต่อยไหมต่อยไหมอย่าถอยยากอย่าขยับมากขยับขยับเต้นก็ยิงเลยขยับเข้าขยับออกเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เชื่อเสนะเสบอกนะ
จังหวะต่อย
บอกแล้วถ้าจะช่วยกันต้องเดินอัดเดินอัดเลยเออ
เออนั่นแหละดีนั่นแหละ
ให้มีแรงต้าน ให้มีแรงต้านเขาจะชก
เลื้อยไปเลื้อยไปเลื้อยไปต่อยหน้าซ้ายด้วยไม่ใช่ขาอย่างเดียวขาขยับด้วย
กุมภาแล้ว
เออได้ดีไหมแล้ว หลายหมัด
ถอยเลยถอยทำไมอ่ะ
เออดีอัดเลยอัดเลยถอยมากอัดเลยเอา
อย่าไปถอยเนี่ยถอยมันเคยตัวน่ะ
ถึงเขาย่าฟาง
อัดเบรกเบรกถอยหนึ่งเก้าแล้วต่อยเลยแล้วเข้าไปเลย เบรกถอยถอยออกมาหนึ่งเก้าแล้วเดินเข้าต่อยใหม่
ไอ้กอกหญ้า
ต้องเดิน ถ้าถ้าไม่เดินก็คือไม่ช่วยเขาช่วยเขาต้องเดิน เดินอัด ถ้ามัวแต่เต้นเต้นปุ๊บคือไม่ช่วยเขาช่วยเขาให้มีแรงต้านเวลาเขาต่อยจริงมีรายการเทพ
ไปตะวันถึง อยู่แห้งแล้วต่อยหน่อย ดี
เอาดิต่อไปดิมันไปแล้วน่ะเห็นไหมน่ะเอ๋ไปแล้วน่ะเห็นไหมน่ะต่อยดิต่อยอีกดิ ขยับเข้าไปต่อยดีขยับเข้าไปโยกไปขยับไปยึบยึบขยับหาจังหวะต่อยได้จังหวะได้เออดีนั่นแหละ หลายหมัดงั้นแหละต่อยดีถูกแล้ว
หนีทำไมหนีทำไม
เลย
ต่อยเลย
หนีทำไมเละ
ไม่โดนไม่เป็นไรต่อยก่อนต่อยก่อนเด้เด้นั่นแหละ
รับทำไมไปรับทำไม
ต่อยก่อนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเอาเร็ว
ถอยไม่ได้ตายไปได้ไหม
ต่อยต่อยเด้นั่นแหละ ไหลไปไหลไป
ทำร่างกายทำร่างกาย
ไหลไปไหลไปโยกไปขยับไป
ตายแน่
ต้องมีปะทะ
ปั๊บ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 ดีปั๊บดี
หมูกระทะผมจะให้สู้หมูกอกหญ้า
ล่างบนล่างบนด้วย ต้อนไว้ที่เดินตามตูดเขาทำไมต้อนฝั่งขวาไปดักฝั่งซ้ายนู่น
เดินดักหน้า
ซ้ายนู่น เออ บนเต็มข้างเดียวไอ้เด็ก เอาเร็วต่อยไหม
ไม่ต้องหนีเลย ไม่ต้องหนีไม่ไม่หนีทำไม ไม่ไม่ได้แรงปะทะเลย เราไม่ใช่มวยฝีมือเดี๋ยวเสยังไม่ได้ทำสเต็ปขายังเป็นไม่เป็นเลยวนอยู่กับเชือกไม่ดีแพ้เลยอยู่เชือกไม่มีชนะ ต่อยสมัยนี้ไม่มีชนะนะวนอยู่ข้างหลังแตะเชือกไม่มีชนะ
ไปไปแขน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 เออมือมือ
อยู่ระยะนั่นแหละ
มือ
ถอยไปทำไมไม่ออก
เอาเดินมาใส่มันดิเออเอาหายไปเออมันก็ยัดดีดีกว่ายัดดีเลยเอาเอา เอาเอา เออแขนยาวเขามันเยอะ โป๊ะ อะไรมากหน่อย
มือมือเอาลง
โป๊ะโป๊ะ
ต่อยเออนั่นแหละ
โอ้ยฮุกหัวไปไม่นั่นเลย
หนีทำไม อย่าหนีดิ
เอามา
สู้
เอามา
เขาบล็อกข้างบนอยู่ก็ลงล่างหลอกบนลงล่างก็ได้ไหม เออไม่ต้องไปจ้องต่อยแต่หน้าอย่างเดียว เออหลอกหน้าลงล่างขึ้นบนหลอกบนลงล่าง ต่อยดีนั่นแหละต่อยดีนั่นแหละเร็วเอาอีก เอาอีกเร็วชุดหนึ่งเร็วชุดหนึ่งเร็วไม่ชุดหนึ่งเออเดี๋ยวโดนแล้วเร็ว
โดนไหมโดนไหม
เร็วเร็วเร็ว แหม